วันนี้เราก็จะดอง
เดี๋ยวไม่สวัสดีเลยเหรอ
สวัสดีเหรอ
อ๋อโทษที
ติ๊กต๊อกติ๊กตัดไงตอนตัด
จิเจาะตะตึกจิเจาะตะตึก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเรานะครับ ช่อง
เอ็นดูนะครับ
Endure นะครับ วันนี้พวกเราก็จะมาทำนี่ครับ
ลูกพีช
ลูกพีช
อันนี้มือผมสะอาดสดๆมาแล้ว
คือเราจะมาทำเหล้าดอง
อีกแล้วครับท่าน
แต่เป็นพีชครับ
เขาเรียกว่าเหล้าพีชดอง
ใช่ครับ
อ่าเหล้าพีชดอง
แต่ถ้าเป็นพี่พีชอิทแหละเขาก็จะกินเยอะหน่อย
มีอีกพีชหนึ่งนะก็ขับรถเร็วเหมือนกัน
พีชทองเจือ
ทำไมเหรอ
ใช่
ตายละ
มีมีพีชไหนบ้าง
ที่ไหนบ้างลุง
มึงอ่ะมึงอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เอาไม่รู้ก็พูดไม่รู้
ไม่รู้ครับ
มีพีชอะไรอีกครับ
ไม่รู้ครับ
โอเคหมดแล้ว
มีไม่รู้
อ่าใคร
พีชสดานไง
อ่าถ้างั้นผมเล่นด้วย
<laughs>
พีชเสดิร์ด <laughs> ไม่เล่นไหนเยี่ยดอกทองมาขั้นตอนแรกเช็ดให้แห้งแล้วก็งัดขั้วมันออกเนี่ยขั้วมันจะเป็นตัวที่ทำให้ลาขึ้นแล้วก็เจาะเหมือนเดิมเลยเจาะลึกๆเจาะลึกๆเจาะ
เจาะเหมือนบ๊วยเลย ครับก็
ใจ
ลึกๆเจาะจนถึงลูก
โอเค
อ่าก็คือการทำไอ้เหล้าดองพีชนะครับ เราก็จะใช้แค่
หอม
น้ำตาลกรวดแล้วก็ลูกพีชนะครับแล้วเราหยิบลูกมันขึ้นมาใช้ส้อมเจาะให้มันเยอะๆเพื่อที่จะให้เหล้าอ่ะ มันเข้าไปในตัวผลไม้ได้เพื่อที่มันจะได้แบบมีรสชาติมีความหอม
อ่าสวยงาม
แล้วขั้นตอนก็น่าจะดองเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ก็คือหกเดือนถึงปีหนึ่ง
อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ชอบขึ้นรถชอบขึ้นเรือชอบขึ้นเหนือแต่ไม่ชอบ
ลงลิฟต์
ขึ้นลิฟต์
อ่ะรถดิ
ยังไม่ทันขึ้นเลยลงแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
เอาใหม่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 มา
มา
ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
โอ
มันเล่นกันสองคนเลยอะ
้ยโอ้ยโอ้ย
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นเหนือผมชอบลงใต้
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยนี่หมูนี่หว่าเตะไทโป้งเตะไทก้อยเตะลูกโดง
แต่ผม แต่ผมเตะลูกชิด
ครับ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ พอแกะมาแล้วก็น้ำตูนเลย
น้ำตาล
แต่ว่าครั้งแรกที่เราดองเขาเขาบอกว่าอะไรให้เราใส่เกลือลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่เป็น season season สองด้วย
ซีซั่นสอง
ซีซั่นสอง
นี่ใส่ไปเสร็จเราจะดองสักสองลูกก็พอเนาะ
เฮ้ย
มันเต็มแล้วนะลุง
พอเหรอวะ
อะไรพอ
หมายถึงว่าลูกพีชแค่สองลูกอะ
พอที่จะอะไร
แบบดึงรสออกมาได้ไหมอะ
อ่างั้นก็เราก็ออกเหมือนเดิมนะ
ไม่ไม่ลุงลุงไม่คิดว่าไงคิดว่ามันพอไหม
ผมคิดว่ามันเพียงพอเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็ใส่บ๊วยแค่แค่เท่าไหร่ยี่สิบ
ครึ่งครึ่งนิดนึง
โอเคงั้นพอก็พอ
ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนแรกก็กะว่าเก็บไว้แดกแล้วแต่เพื่อนเป็นงี้ก็ ช่างมันเถอะ
เข้าใจอะไรแต่แต่มันไม่หมายถึงลุงไหม
ใช่ใช่รู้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 
ใช่ใช่
ไม่ได้หมายถึงมึงนะกูหมายถึงคนอื่น
ใช่ใช่ใช่
มันจะปิดได้เหรอ
ก็ไม่รู้
เข้าไปดิ ก็ปลุกเข้าไปดิ
ต่อไปก็แน่ของแท้กระทิงแดงอ่ะหลอกเลยแหมเราเป็นเขินนะตัวเอง
เหมือนที่ปีที่แล้วเราบอกแค่เหล้าอ่ะลุงลุงแม็กก็มองพวกนี้ก็เป็นแค่อะไรนะ
มิกเซอร์
มิกเซอร์แค่นั้นแหละลุง
ใช่ครับ
ไม่เคยแคร์อยู่แล้วมองพวกนี้เป็นมิกเซอร์อยู่แล้วไม่พอด้วยครับ
เอาอะไรรออะไรอ่ะน้ำเปล่าดิครับ
บ้าไอ้เหี้ยบูด
ไม่มีใครรู้หรอกไม่
น้ำปลาได้มันดองเหมือนกัน
ใช่ จริงๆลุง
ไม่เคยได้ยินหรอกกุ้งดองน้ำปลา
เบื่อ เบื่อ
ใช่จริง
กูระเบื่อช่องชิบหายเลยเหี้ยต้องมานั่งเลี้ยงเด็ก
แต่ ไม่กูไอ้นี่เด็กเล็ก
เว้ยแล้วทำไงอะทีเนี้ยเอาเป็นว่ากูดองเสร็จแล้วก็แล้วกันประมาณนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพูดมากไปกว่านี้เดี๋ยวผู้ชมจะน่ารำคาญบอก
ๆอืมใช่
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าน้ำตาลมันละลายมันมีสิทธิ์ไหมที่มันจะหล่นลงไปด้วยกัน
มีสิทธิ์เพราะมันจะร่วงไปอยู่แล้วก็ดองแบบนี้แหละเก็บในที่ไม่โดนแสงแล้วก็อุณหภูมิเย็นแต่ไม่ใช่ตู้เย็นนะเหมือนว่า
อุณหภูมิปกติ
เออห้องปกติที่ไม่โดนแสงแล้วก็เย็นๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
ขอถามนะครับทำไม เดือนนี้เราถึงเลือกเป็นลูกพีชครับ
เพราะว่ามันเป็นหน้าของมัน
เพราะว่า อ
อืมื
มความรู้แน่นมากเลยนะคนนี้
ใช่ครับจำมา
แสดงว่าปีหนึ่งเขาให้ทำลูกพีชอย่างนี้ใช่ไหมพี่หรือว่าถ้าเราทำบวยได้ไหมหรือมันหรือว่าไม่ใช่หน้ามันครับตอนนี้
ได้ครับถ้าเราหาบวยได้เราก็ทำได้
อ๋อ
แต่ว่าแย่หน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าของมันหรอกสิคุณก็
อ๋อ อย่างนี้ถ้าเราทำอย่างเงี้ยถ้าถ้าเราทำเหล้าพีชเสร็จอะราคามันก็ต้องสูงอะดิ ถ้าหมดหน้ามันอะ
เพราะว่าพีชราคามันก็สูงด้วย
เออ
ใช่ก็แค่สี่ลูกเนี้ยสี่ร้อยบาทนะครับเนี่ย
ใช่ลูกละร้อยอ่ะ
เรา เราก็คือค่าเหล้าที่เราดองอีกแล้วยังไม่รวมค่าเวลาหมายถึงว่าที่เราดองทิ้งไว้อย่างเงี้ยผมว่าต้องมีสักพันหนึ่งได้นะถ้าขาย
หมายหมายถึงอุ้ยขนาดเหล้าบ๊วยที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นเป็นแก้วเป็นโหลยาวๆอ่ะนั่นก็เก้าร้อยแล้วนะ
ไม่ใช่ ผมว่าโหลนี้น่าจะขายได้หมื่นหนึ่งนะครับแต่ถ้าว่าใครใครอยากได้
อ๋อ
ใช่ใช่ผมผมลดให้เหลือเก้าพัน
ก็ อ่าอ่าผมลดให้เหลือเก้าพัน
ก็พอก็เพียงพอ
เฮ้ยมันแพงไปลุงผมว่าลดเหลือให้นักหมื่นหนึ่งดีกว่าขาดตัวแล้วไง
เมื่อกี้พูดหมื่นที่อะไรของมันเนี่ย มึงต้องกินยาบ้างนะออฟวันนี้ก็ดองง่ายๆ แล้วก็ไปเจอกันอีกประมาณสามเดือนหกเดือนแต่รอบที่แล้วมันไม่ไหวจริง
อืม
ไอ้เหล้าบ๊วยสามเดือนไอ้เหี้ยล่อหมดก่อนเลยสรุปแล้ว
เพราะอะไร แต่กินหมด
รู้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 กันอยู่รู้รู้กันอยู่
ไม่รู้อยู่ครับ
จะไม่บอกชื่อแล้วกันเดี๋ยวไม่บอกชื่อเดี๋ยวมัน
ไม่บอกดีกว่าไม่บอก
เดี๋ยวอับอายเดี๋ยวอับอาย
เขินนี่เนาะ
แต่ไม่ใช่กู
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่มึงแม่ไม่ไม่ใช่มึงหรอกไม่ใช่มึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครลงอกหน่อย
อืมอืมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ครับ
กดแชร์
กดแชร์
แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ
แต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด
หัวใจด้วยนะครับ
เล่นแมวก็ร้องมุกก็เหี้ย
ผมผิดอะไรอ่ะ
เออผมผิดอะไร
เฮ้ยมึงจะร้องอะไร
เออรู้ไหมจะร้องอะไร
เดี๋ยวไปเจอกันครับสามเดือนหกเดือนบาย
ความเป็นจริงพรุ่งนี้ก็แปะเปิดกินแล้วใช่ปะล่ะ